อ่าน้องๆดูทรงผึ้งนะครับ หลังนี้มาใหม่นะครับผม เห็นไหมฮะมันจะเกาะกิ่งชี้ไปแถบโน้นที่แตกแขนงไปนะครับ แล้วก็เดินไต่ทั้งรังเลยนะครับ เนี่ยครับความยงความยานก็จะไม่มีนะครับผมแบบเนี้ยมาใหม่ ถ้าเราดูว่ามันจะอยู่หรือมันทำรังต่อ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง นะครับมาดูใหม่ถ้ามันยานมันหย่อน เริ่มเป็นรูปร่างโอเคมันเริ่มสร้างเชิงกระดาษตรงกลางนะครับตรงปลายใบกระถินไปนะนะฮะ แต่ถ้าแบบนี้ แอบไปใต้กกก็ได้ค่อยๆจับกกนะครับผมแล้วก็สั่นให้มันไหวนะครับ คืออย่าไปเขย่าจนร่วงหมดนะเดี๋ยวมันมาต่อยนะครับผมไหวต้นไม้นะครับผมถ้าต้นไม้ไม่ใหญ่มันก็จะแกว่งนะครับ แกว่งไปแกว่งมาเนี่ยโอเคนั่นคือผึ้งอ่อนแต่ถ้าแกว่งแข็งๆเหมือนกับติดแผ่นหลังนะโอเคมันทำรังน้อยกว่าตัวนะครับแต่ถ้าตรงเนี้ยไม่ต้องไปตีนะครับผม คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่าอันนี้ที่มีบางท่านนะครับบอกผึ้งมันไม่ชอบเหล็กนะครับ ห้ามใช้มีดปาดอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม คือผึ้งมันจะไม่เกาะ อันนี้แท้งประปาเหล็กนะครับผม คือมันเกาะได้หมดนะครับไม่เกี่ยวนะ ตามโครงเหล็ก ที่ล้างๆเนี่ยเขาเคยให้ผมไปตี หลายต่อหลายรังครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่เกี่ยวเลยนะครับผมว่าผึ้งไม่ชอบเหล็กไม่เป็นสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ที่ผมไปตีก็โครงเหล็กเก่านะครับผมมันเกาะได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้มีด ปาดผึ้งไม่ต้องกลัวว่าผึ้งจะไม่มาเกาะที่เดิม นะครับ มาครับผมสรุปนะฮะ อ่ะทรงนี้ใช้ได้นะครับน้องๆแต่มันไม่ใหญ่นะ เนี่ยครับผมทรงเนี้ยคือเต็มรังเต็มก้อนหัวน้ำนะครับผม แต่น้ำก็อย่างว่าเนี่ยต้องไปวัดกันว่า มันจะฝ่อหรือไม่ฝ่อนะครับ นะครับผมแต่รังเนี่ยเต็มนะครับผมเผลอๆอาจจะถอดตรงกลางหน่อยนึงนะครับ หรือเที่ยวสองก็ได้นะครับสังเกตรังนกกระจาบนะครับ ซึ่งกระจาบเนี่ยสิบห้าหรือว่าเกือบยี่สิบวันเนี่ยมันจะทำรัง ถึงขนาดนี้เป็นเดือนก็มีนะครับผมแสดงว่าผึ้งรังเนี้ยเกาะมาก่อน แล้วก็นานด้วยนะครับ หรืออาจจะเกาะเจ้าพอรออาหารเสร็จ คือพอรออาหารนะครับแล้วมีอาหารเนี่ย มันก็ขยับขยายทำรังนะครับ มันก็ไม่แน่เสมอไปสำหรับที่จะไปมองว่ากระจาบเนี่ยมัน มันแก่นะฮะเพราะว่าผึ้งบางทีเกาะเจ้าทำรังหน่อยเดียวจนแก่แล้วก็พอมีอาหารสมบูรณ์มันก็ขยับขยาย เจิมทำใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนั้น นะครับผม ผมน้ำหนักเกือบ เกือบเจ็ดสิบโลนะฮะตอนนี้หกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะครับผม ผึ้งอยู่นู่นนะครับ เห็นไหมต้นมันไหวนะครับผม <laughs> คือมันเป็นไม้เนื้ออ่อนด้วยเราก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับผม ยื่นไปไกลนะครับ กลัวตรงนี้อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเบ้านะครับ ก็ไม่เอาดีกว่าเพราะรังมันไม่ใหญ่ด้วยนะครับผม ไปครับหาที่อื่น ไม่ตายครับผมแค่รังเดียวนะฮะ มิ้มครับผม เกาะอย่างนั้นนะครับ แก่แล้วนะครับผม เป็นไงครับผมน้ำหวาน เป็นปีกเลยนะครับผม เดี๋ยวขอตัด เอาน้ำหวานมันแก่แล้วนะครับแทบล้างเลยนะฮะ เดี๋ยวมีดเล็กครับผม เอาถุงใส่นะครับ สวัสดีครับ แก่นะครับผม โหหน้ามา <laughs> สวยมากเลย วันนี้เจอแต่ผึ้งที่มันโหดๆหน่อยนะกิ่งมันโหดนะครับผมก็เลยไม่เอานะ คือว่าไม่อยากเสี่ยงอย่างเป็นเมื่อก่อนนี่เสี่ยงอยู่นะตัวเล็กๆนะตอนนี้มัน น้ำหนักผมเยอะนะ เอาไว้ให้น้องๆดีกว่า <laughs> เอาให้น้องๆตัวเบาๆนะครับผม ปาดแบบผึ้งเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับพี่มิวนะฮะ ติดฝึกงานนะครับผมก็ ต้องระวังโควิดกันด้วยนะครับโอ้โห ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม อันตราย โอ้โหหลังนี้เสร็จครับ ไม่ เสร็จแท้ๆเลยครับผมอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห ฉ่ำครับผม ฉ่ำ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  นี่ครับผม น้ำมิ้วสดๆนะครับเห็นไหมฮะ หอมนะครับผม เยิ้มเลยนะฮะ ไปครับผมหาต่อเดี๋ยวจะดูผึ้งกันหน่อยนึง ไม่รู้ว่าจะมีเปล่านะแต่เจอมิ้มก็ใส่มิ้มนะครับผมคุณค่าเหมือนกันนะครับ น้องๆเวลาตีผึ้งนะครับผมไฟเนี่ยดับหมดเลยนะครับ เอาให้สนิทนะครับผม แล้วเราถึงออกนะครับผึ้งต่อย ไม่ตายนะฮะถ้าเราอยู่ต่ำๆไม่ต้องกลัวครับผมแต่ไฟป่าเนี่ยสำคัญนะฮะ ดับให้สนิทก่อนออกนะครับ มีกี่ลัง ขี่เห็นนะครับผม เห็นหัวน้ำเลยฮะ หัวน้ำใหญ่อยู่ รกมากครับ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหน้ำตูมเลยนะครับ นี่ครับผมน้ำทั้งนั้นเลยอยู่ในนั้นนะนะ ไปต่อครับผม เตรียมต่อยครับผม อันนี้เป็นหลายเที่ยวแล้วนะครับ หลายเที่ยวนี่หมายความว่ามันหยอดแล้วก็ใส่หยอดแล้วก็ใส่ นะครับ มีหลายท่านที่ถามว่าผึ้งหลวงใช้อายุกี่วันถึงจะตีได้นะครับ หรือทำรังประมาณกี่วันนะครับ เนี่ยถ้าอยู่ในตรงเนี้ยไปถ้าเป็นผึ้งหลวงเป็นเสี้ยวอย่างเงี้ยนะครับ เสี้ยวแดงๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ถอดตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับผม คือตั้งแต่ตอนขาวเลยเนี่ยมันจะเริ่มมาหน่อยๆนะครับผมแล้วมันหยอด พอหยอดมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะถอดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับสมมุติเป็นรังขาวก็แล้วกัน มันถอดไปอันนี้ก็ใส่หยอดไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หยอดนะครับ อันนี้ก็ไล่ถอดไปเรื่อยๆไล่ไปหนึ่งชุด สองชุด สามชุด อันนี้สามชุดเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ในระยะประมาณเดือนกว่าๆมิ้มนะครับผม ผึ้งผึ้งก็เหมือนกันแต่ผึ้งจะช้าหน่อยนึง จากระยะทำรังเลยอ่ะตั้งแต่เกาะถ้าสมบูรณ์นะครับ ยี่สิบห้าวันจะเริ่มถอดตรงนี้ เนี่ยนะครับยี่สิบห้าวันเริ่มถอดตรงนี้ พอ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดหรือเดือนนึงมันเริ่มไปแล้วเป็นวงกลางเลย แล้วมันจะเริ่มหยอดตรงกลางใหม่หมายความว่าหยอดตัวหนอนใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มถอดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆประมาณ ถ้าเป็นผึ้งหลวงก็ สองเดือนครึ่งสามเดือนนะในตรงเนี้ยนะครับผมแต่มันจะขยายไปเรื่อยๆนะครับมันไม่เหมือนมิ้มนะ มิ้มแค่นี้เดี๋ยวก็ตึกแล้วคือจะหยุดหรือจะถ้ากิ่งนั่นก็ขยายหน่อย แล้วก็มันก็จะทำมิ้มตัวผู้ตรงนี้ แล้วก็นางพญาอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ผึ้งหลวงก็ไปเรื่อยนะครับอย่างนี้เลยนะ แล้วก็หัวน้ำก็ตูมแล้วก็มาตะลามคอนอะไรเงี้ยนะครับผม ที่เขาบอกผึ้งงูหลวมงูหลวม <laughs> งูเหลือมไม่ใช่งูหลวมนะ นั่นแหละครับผมคือมันเกาะนานนะครับ ผมเคาะจนหัวน้ำผมจะช้ำแล้ว เนี่ยแหละครับผมแต่อันนี้ผมจะไม่เอาไปนะถามมากินได้ไหมเนี่ยนะครับผม กินได้นะครับผมตรงนี้เป็นตัวกอดอกอีนี้เป็นตัวหนอนตัวหนอนตัวหนอน อีนี้ไล่ถอดมาอีนี้ก็ใส่ใส่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ แต่ผมจะเสียบไว้ให้มันอย่างนี้นะครับผม ขอหัวน้ำอย่างเดียวนะฮะ โอ้โหเนี่ยนะครับหัวน้ำ น้ำทั้งนั้นนะครับผมที่อยู่ในเนี้ยนะครับส่วนอันเนี้ยจะเป็นเกสรเนี่ยนะครับผม กัดกินไปได้เลยนะฮะเหลืองๆเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะ ที่ติดกรรไกรนะครับผม อันนี้ก็น้ำกัดกินมันมีประโยชน์นะเกสรมีหลายท่านถามผมว่าพานเกสรผึ้งเอาไปทำอะไรอ่ะ มันเป็นอาหารเสริมอย่างดีนะครับผมมีคุณค่า สารอาหารต่างๆอยู่ในนั้นนะครับผม บางบางคนเขาบอกว่าดีกว่าน้ำซะด้วยซ้ำนะฮะ ประโยชน์ของมันนะครับผม ถุงทุกครั้งที่ผมจะใส่เป็นถุงใหม่นะครับ ถุงใหม่แล้วสะอาดนะครับผม อ่ะเนี่ยครับ เริ่มมาแล้วนะครับผม โอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ อันนี้ก็อยู่นะครับผม หาน้ำมาก็จะใส่ตามหลอดรวงนี่แหละครับผม แล้วก็ล้างไปนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผม